อีกรอบหนึ่งเด้อ โอ้ ย โอ้ย โอ้ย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  อาเซยเซย บุญกุศลใหญ่ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายครับเกิดมาแล้ว เขาก็ต้องทดแทนนะครับพระคุณบิดามารดา วันนี้แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมทั้งเจ้าภาพนะครับเนาะลูกไส้ได้บวชนะครับเป็นบุญเป็นกุศล ให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับ ลูกผู้ชายครับบ่แม่นทุกคนที่สิได้บวชแบบนี้ครับเขาบอกว่าต้องเป็นท่านที่มีบุญ มีกุศลสูงส่งเท่านั้นที่จะได้บวช ที่จะได้อุปสมบทแทนพระคุณบิดามารดาเนาะผู้ท่านชุบเลี้ยงครับตั้งแต่น้อยกว่าสิใหญ่กว่าสิเป็นบ่าวครับกว่าสิมาหอด นะครับบางท่านกับบวชในช่วงอายุ 21 ปี หรือบางท่านอาจสิบวชเกินนั้นก็บ่เป็นหยังครับ แต่บรรลุนิติภาวะกันแล้วนะครับเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเนาะ เรียนเชิญทุกท่านครับ รวมขบวนแห่ครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการโปรยทานครับโปรยสะเก็ดหน้าภาษาทาง พุทธศาสนาเพิ่นว่าเนาะพี่น้องครับ วันนี้เป็นงานบวชที่สมเกียรติครับสมศักดิ์ศรีพี่นาคสมเกียรติสมศักดิ์ศรีคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพยิ่งใหญ่มากมาย ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจครับรถแห่ปรีชามิวสิคร่วมสมโภชในงานมงคลอุปสมบทครั้งนี้ม่วนซื่นกันตั้งแต่มือว่านกันแล้วครับ ยังบ่จูใจครับมือนี้เอามาแห่กันต่อ เชิญเชิญ กราบขอประทานอภัยนะครับสำหรับทางด้านของพระคุณเจ้านะครับบว่าที่เป็นนะครับทางด้านของพระอุปัชฌาย์ เดี๋ยวเขาสิได้ทรงพินาศนะครับสิได้เขาทำการอุปสมบทนะครับ 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2นะครับโดยประมาณเนาะในช่วงเวลากำหนดการนะครับที่ท่านเจ้าภาพได้แจ้งกันไว้ครับ ฟอนฟอนฟอน สเก็ตหน้าเก็บเอาไว้เด้อพี่น้องครับเป็นขวัญของเพื่อนว่า เป็นสิริมงคลครับเก็บใส่กระเป๋าหรือว่าสิเก็บเขาไว้ในบ้าน เรียกทรัพย์เรียกสินเรียกสิ่งดีๆเรียกมหา โชคลาภครับ ขออนุญาตฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำในเด้อครับพี่น้องครับปรีชามิวสิคครับมีทุกรูปแบบในงานบริการครับบ่ว่าจะเป็นการแห่ รถแห่ครับจอดเล่นก็ดี ทางด้านของเวทีก็มีนะครับเครื่องเสียงดีมีคุณภาพนะครับปรีชามิวสิคครับ มีทุกรูปแบบกันเลยวงดนตรีครับจัดให้ได้สู้แนว ราคาย่อมเยาครับคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนทุกท่านที่จะจ้าง ขออนุญาตย้ำเตือนอีกสักรอบนะครับกับ กฎระเบียบนะครับที่ท่านผู้นำชุมชนนะครับได้แจ้งกันไว้นอกพี่น้องครับ ก็ต้องให้เกียรติทางด้านของพระคุณเจ้านะครับให้เกียรติท่านผู้นำชุมชนเพื่อนแน่ให้เกียรติสถานที่ทางด้านของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพื่อนว่าอย่าให้มีขวดอย่าให้ถือขวดนะครับส่วนน้ำกับเรื่องของเฮาเด้อบ่ว่ากัน สองมือนมครับย่อขึ้นหัว ขออโหสิกรรมครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตั้งแต่น้อยเขาใหญ่จนหอดสู้มือนี่ครับ อาจสิมีบางเทื่อบางครั้งบางข้าวนะครับอาจสิเพี้ยนพังพลาดพังกันไปเพราะว่าสิเป็นว่าจาคำเบาหรือว่าการกระทำเนาะอาจสิมีการดูหมิ่นอาจสิมีการดูถูกหลายๆท่านอาจสิบ่พึงพอใจครับมือนี้ ขออโหสิกรรมครับ เอาบุญน้ำกันครับมหามงคลครับมหาอุปสมบท เชิญเชิญ